ทำให้มือถือของเราเนี่ยเหมือนมอนิเตอร์ว่าราคาแพงตัวหนึ่งได้เลยนะครับ
แล้วมันก็สามารถทำงานร่วมกับ system ของ Pyro ได้
ต้องบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว product ใหม่จาก Hollyland Vcore นะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น transmitter สำหรับทำงานร่วมกับมือถือทำให้มือถือเราเนี่ยเป็นจอมอนิเตอร์ได้ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นที่มากมายนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วมันก็สามารถทำงานร่วมกับ system ของ Pyro ได้นะครับผมถ้าเกิดเรามีจอ Pyro หรือว่าเป็น transmitter หรือ receiver ของ Pyro อยู่เนี่ยก็คือสามารถทำงานร่วมกันได้เลยนะและอย่างนึงก็คือตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยสามารถทำงานได้ 6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แล้วก็ยังทำงานเป็น power bank เสียบเข้ากับมือถือจ่ายไฟให้มือถือได้ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตัว demo ได้มาก่อนเปิดตัวนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามา unbox แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าข้างในกล่องเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ฟึบโอเคครับก็แกะมาที่เรียบร้อยแกะมาอย่างแรกเราเจอนี่ก่อนเลยเป็น calibration card นะครับผมเก็บไว้ก่อน Quick Guide นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเอามาก็อ่านในนี้ได้นะทำงานยังไงหรือมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็ดูในนี้นะครับโอเคครับและนี่ครับก็คือ Hollyland Vcore เนี่ยน้ำหนักถือว่าไม่เยอะเลยนะผมอยู่ที่ 220 กรัมนะครับแล้วก็ในนี้มี power bank ในตัวด้วยนะครับผมก็คือทำงานได้ 6 ชั่วโมงแล้วก็สามารถจ่ายไฟมือถือได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าก่อนที่จะมาลงลึกนะครับแล้วก็อันนี้ครับนี่อยู่ในถุงขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน โอเคอันนี้นะผมเป็น MagSafe สามารถติดกับมือถือได้นะมือถือที่มี MagSafe เนี่ยก็คืออันนี้ติดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้ก้านมาจับนะแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็น cold shoe นะแล้วก็เป็นแท่นจับมือถือนะครับอย่างนี้นี่แล้วก็ทางจับมือถือได้นะครับ แล้วก็ต่อมา อันนี้ครับผมก็คือโอเคอันนี้ ที่จับ cold shoe ครับผมยึดนะครับแล้วก็เป็นสกรูตรงนี้นะครับสามารถยึดติดกับอุปกรณ์เสริมได้นะนี่ก็คืออันนี้ติดกับกล้องแล้วก็อันนี้ไปเสียบได้เลยนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าด้านนี้ก็คือติดกับมือถือด้านหลังนะครับแล้วนี่เสียบกล้องเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบดูอีกทีนึงนะครับก็ต่อมาเป็น USB Type C นะครับผมนะสีขาวนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับในกล่องหมดไหม โอเคหมดแล้วนะครับเท่านี้เลย
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าตัว Vcore กันเลยนะครับหน้าตาก็คือเป็นอย่างนี้เลยครับผมด้านในเนี่ยก็คือมีแบตเตอรี่ในตัวนะไม่ต้องเสียบ V-mount หรือว่าแบตอะไรเพิ่มนะแบตเตอรี่ของมันเนี่ยสามารถทำงานได้ถึง 6 ชั่วโมงนะซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่พอก็เสียบ Type C เข้าไปจ่ายไฟเพิ่มด้วยก็ได้นะครับด้านข้างนี่มีอย่างนี้เห็นไหมมีจอนะครับมอนิเตอร์อันเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีปุ่มนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มไว้สำหรับ pair นะครับผมเราสามารถกดเพื่อ pair กับอุปกรณ์ซีรีส์ Pyro ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น Type C ซึ่ง Type C ตัวนี้เนี่ยเป็น Type C สำหรับจ่ายไฟนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีสาย HDMI ครับตัวนี้เป็น Full Size HDMI นะครับแล้วก็เป็น Type C สำหรับเชื่อมต่อกับมือถือหรือว่าเชื่อมต่อกับกล้องนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ครับผมเป็นช่องสำหรับเสียบ SD card นะครับอันนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็สามารถ record ลง SD card ได้ด้วยเช่นกันนะครับด้านหลังเนี่ยมีช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมีโลโก้ Hollyland นะครับ แล้วก็จะมี cold shoe นะครับทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็คือเป็นตัวเมียนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวผู้นะ ก็เราสามารถใช้ accessory เหล่านี้เนี่ยเสียบเข้าไปครับ เนี่ยจิ้มเข้าไป แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยมาเสียบกับกล้องแล้วเนี่ยปุ๊บ ตัวนี้ก็เป็นขาจับมือถือให้เราได้นะครับ หรือว่าเราใช้เป็น MagSafe ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เขาก็แถม MagSafe มาให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้จิ้มเข้าไปครับ ด้านหลังก็จะเป็นแม่เหล็กเสียบกับมือถือตัวนี้เป็น MagSafe นะครับ ซึ่ง MagSafe ของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ากำลังเนี่ย แรงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมือถือจอพับที่มีขนาดหนักกว่าปกติเนี่ย เสียบไปเนี่ยก็คือเนี่ยแบบว่าโอ้โหไม่น่าหล่นง่ายๆครับดีไม่ดีเคสหลุดออกมาก่อนก่อนที่ไอ้แม่เหล็กมันจะหลุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะผมก็คือเป็น tripod mount นะครับ แล้วเขาก็ยังแถมอุปกรณ์เสริมตัวนี้มาด้วยนะครับสำหรับเสียบกับ hot shoe ของกล้องนะครับ ก็จิ้มไปด้านล่าง อย่างนี้ แล้วก็เสียบกับ hot shoe ของกล้องได้นะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกแบบนั้นก็คือใช้ Magic Arm ต่อกับตรงนี้ได้เลยด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากการเอาตัว Hollyland Vcore เนี้ยมาประกอบกันก่อนนะครับผมทีนี้ตัวที่ผมติดอยู่ตอนนี้ที่ผมใช้เป็นประจำเลยนะก็คือ Hollyland Pyro 7 นะครับผมซึ่งเป็นจอที่ผมใช้เป็นหลักก็คือทุกครั้งที่ถ่ายงานเนี่ยผมจะใช้ตัว Pyro 7 เป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัว Pyro 7 ออกนะครับแล้วก็ใช้ Vcore กับมือถือมาเสียบแทนนะครับผม โอเคเสียบนี้ โอเคครับผมเมาส์ Vcore เรียบร้อยนะครับ เสียบสาย HDMI เข้าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกดเปิดได้เลย เปิดก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้ครับขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันทำงานง่ายมากก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ จิ้มเข้าไปกดเปิดแล้วก็จบเลยครับผม แล้วเราก็ต่อแอป แล้วก็เอาแอปเนี่ยมาสแกน QR code ด้านข้าง พอสแกน QR code ด้านข้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับนี่ผมก็จะเปิดมือถือขึ้นมาแอปที่เราจะใช้นะครับก็คือแอป Hollyview นะครับผมกดเปิดเข้าไปเลยครับ ทีนี้สำคัญก็คือแอปเนี่ยต้องใช้แอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมเพราะมันเพิ่งออกมานะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Android ทั้ง iOS เนี่ยต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดหมดเลยนะครับ ผมก็จะเปิดเข้าไปนะครับ ผมเปิด Vcore แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มจากการสแกนเลยนะครับ อันนี้สแกน QR code ด้านข้างนะครับปกติก็คือจะสแกนติดนะ แต่เมื่อกี้ผมสแกนไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสแกนไม่ติดเนี่ย เราสามารถ add device ไปได้นะครับผมกดบวกนะครับ แล้วก็กดที่เป็น Vcore Series ด้านบนนะครับ แล้วก็เราสามารถเชื่อมต่อ Type C ด้านข้างก็ได้ครับผม คือด้านข้างตรงนี้เนี่ยมันจะมี USB Type C out อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ Type C ตรงนี้ เข้ากับมือถือก็จะเจอเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมต่อ Type C เรากดมาที่ Wireless Monitoring ก็ได้นะครับผม ทีเนี้ยในเนี้ยเขาจะให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป ซึ่งรหัสของเขาเนี่ยก็คือ 1-8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็เข้า Wi-Fi ครับ นี่ Wi-Fi ของเขาครับ ชื่อ HLD นะครับ แล้วก็ D184 นะครับ กดเข้าไปครับ รหัสนะครับก็คือ 1-8 นะ แต่ของผมเคยเชื่อมต่อแล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องใส่รหัสนะครับ พอได้ปุ๊บก็ Start Monitoring นะครับ ภาพก็จะเข้ามาที่มือถือแบบนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมหันไปหันมาก็คือได้ภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็นี่เห็นหมดนะครับ ผู้ช่วย กล้องเกิ้งอ่ะอย่างนี้ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับปุ๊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 บถือว่าไวเลยนะผม delay เนี่ยน้อยมากเลยนะผมก็คือ latency ของเขาเนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่า 80 ms นะครับถือว่าไวเลยนะครับอันนี้ก็คือการใช้งานของเขานะก็คือเชื่อมต่อแล้วก็คือใช้มือถือเนี่ยเป็นมอนิเตอร์ได้เลยนะครับเราก็สามารถจิ้มมือถือไว้ตรงนี้ได้นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะความสามารถของมันเนี่ยก็คือเทียบเท่ากับพวกจอ Pyro ได้เลยนะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยผมเราสามารถเนี่ยเลือกพวก waveform พวกการตั้งค่า LUT ต่างๆรวมถึง focus peaking เนี่ยเราก็สามารถตั้งได้นะผมด้านล่างเนี่ย zebra มาหมดเลยครับผม เนี่ยพวกต่างๆพวกนี้ครับ LUT แน่นอนครับเราก็สามารถดาวน์โหลด LUT เข้าไปในแอปได้ด้วยเช่นกันนะครับผมตั้งเป็น mirror ก็ได้นะครับเนี่ยตั้งติดอะไรขึ้นมาเนี่ยสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับความสามารถเนี่ยก็คือทำให้มือถือของเราเนี่ยเหมือนมอนิเตอร์ว่าราคาแพงตัวหนึ่งได้เลยนะครับทีนี้พอใช้มือถือเป็นมอนิเตอร์แล้วข้อดีของมันก็คืออะไรเขาสามารถกดอัดครับผมกดอัดบนจอมือถือได้เลยพอเรากดอัดไปเนี่ยไฟล์ก็อยู่ในเครื่องในมือถือเราเลยนะโดยที่ไม่ต้องเอาดึงการ์ดดึงอะไรเงี้ยออกมานะทีนี้ก็คือแน่นอนครับถ้าเกิดเราต้องการใช้แบบว่าแบบนี้ก็คือสามารถใช้อย่างนี้ได้เลยซึ่งรองรับไฟล์เนี่ยขนาด 4K 30 นะครับผมและตัว Vcore นี้ยังทำให้เราสามารถ stream ภาพจากกล้องตัวนี้ครับผมผ่านแอป HollyView จากตัวมือถือตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกับเจ้าตัวจอ Pyro 7 ดูนะครับผมทีนี้ก่อนเราจะมาเชื่อมต่อกับจอ Pyro 7 เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้ก็จะมีขีดจำกัดอยู่เหมือนกันนะก็คือตัวนี้ 1 ตัวครับผมไอ้ Vcore 1 ตัวนะสามารถเชื่อมต่อมือถือได้ทั้งหมดครับ4 เครื่องเลยครับทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเชื่อมต่อกับจอที่เป็น Pyro 7 เนี่ยหรือว่าเป็นตัวรับตัวอื่นของ Hollyland เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อได้แค่ 2 นะครับผมก็คืออันเนี้ยส่งออกมาตัวเนี้ยรับได้ 2 ตัวนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้รับ 1 ตัวแล้วเราก็ยังสามารถเชื่อมต่อมือถือได้อีก 2 ตัวนะครับนั่นหมายความว่าก็คือ 1 ตัวมือถือ 4 เครื่องหรือว่า Pyro 7 1 มือถือ 2 ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่า Pyro 7 2 ตัวเลยก็ได้เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีอุปกรณ์หน้าเซตประมาณไหนบ้างนะครับผมอย่างเงี้ยก็คือแน่นอนครับคือเราเอามือถือเราเนี่ยเสียบอยู่กับกล้องใช่ไหมแล้วตัว Pyro 7 เนี่ยก็ให้สไตลิสต์เราดูหรือว่าให้ลูกค้าดูในมือถือของเขาเองด้วยก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกับตัว Pyro 7 เลยนะครับแน่นอนครับก็คือตัว Pyro 7 ของเราเนี่ยต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับผมถึงจะทำได้นะก็เข้าไปครับแล้วก็ปรับตัว Wireless ครับผมให้เป็น Receiver นะครับพอเป็น Receiver แล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ WPS นะครับผมให้เรากดที่ตัว WPS ไปเลยนะซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเรื่อง Channel เรื่อง Group อะไรเลยก็คือกดเป็น WPS แล้วมันก็เชื่อมต่อให้เองนะครับกดไปครับผมแล้วจังหวะที่เรากดไปเนี่ยเราต้องมากดตัว pair ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือกดตรงตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมเอียงๆเนี่ยพอกดไปปุ๊บครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ pair นะครับพอ pair ตรงนี้อยู่อันนี้ก็ pair อยู่เหมือนกันเดี๋ยวสักพักมันก็จะเจอนะครับแล้วเราก็จะมีมือถือเนี่ยมาร่วมวงกับเขาด้วยนะครับก็คือเนี่ยมอนิเตอร์ได้2ตัวแล้วนะครับถ้าเกิดมีมือถืออีกเครื่องเนี่ยก็สามารถเชื่อมได้อีกเครื่องหนึ่งด้วยนะครับ มาแล้วครับผมติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือภาพจากกล้องเรานะครับก็เข้ามาอยู่ใน Pyro 7 เรียบร้อยนะครับเช่นเดียวกับมือถือนะ ก็มาแล้วเช่นกันเนี่ยมาพร้อมกันเลยนะครับก็ในกรณีที่ทีมงานมีหลายคนมีผู้ช่วยมีสไตลิสต์มีลูกค้าอยู่เนี่ยตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมแล้วก็การรับส่งสัญญาณของตัว Pyro 7 กับตัวนี้แน่นอนครับก็คือใช้มาแล้วคือถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกความสามารถหนึ่งของเจ้าตัว Hollyland Vcore ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ในการถ่ายวิดีโอนะถ้าเราใช้การในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ย tether เข้าคอมเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้ในการ tether เข้า Capture One ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมต้องเป็น Capture One นะอย่างแรกเลยครับก็คือต้องตั้งค่ากล้องครับผมให้ตัว USB เนี่ยเป็น PC Remote ก่อนนะครับแล้วเราก็เสียบ Type C เนี่ยตรงนี้ครับผมที่เป็น USB out ตัวนี้ครับเข้าไปที่กล้องครับผมไปที่ช่อง USB ของกล้องได้เลยนะซึ่งกล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็น Sony A7 Mark IV อย่าลืมนะต้องตั้งค่ากล้องตัว USB เนี่ยให้เป็น PC Remote ก่อนนะครับแล้วผมก็เมาส์ไปที่ตรงนี้ นี่อย่างนี้หน้าตากล้องของเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยแบนๆอยู่ด้านบนนะซึ่งก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้น่าจะยังถนัดอยู่นะก็ยังดีกว่าที่เป็นสายออกมายาวๆนะโอเคครับพอตั้งเป็น PC Remote เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาทำการดาวน์โหลดปลั๊กอินก่อนนะครับผมซึ่งปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นปลั๊กอินของ Hollyland นะครับก็คือชื่อว่า Holylink นะซึ่งใช้กับ Capture One นะครับผมถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยซึ่งชื่อปลั๊กอินนะครับผมชื่อปลั๊กอินว่า Holylink ใช้ Mac ก็คือใช้สำหรับ Mac นะครับผมวิธีการลงปลั๊กอินเนี่ยง่ายๆจริงๆแล้วก็คือสามารถดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดับเบิลคลิกเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้น Security ขึ้นมานะครับให้เราไปปลด Security ก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมให้เรากดโอเคแล้วไปปลด Security ใน System Setting ของเราก่อนนะครับผมก็คือไปที่ Private and Security แล้วก็ลงมาด้านล่างครับตรงนี้Holylink Plugin นะครับต้องการ ลงนะก็คือมันถูกบล็อกอยู่นะครับให้เรากด Open Anyway นะครับพอกดไปปุ๊บเราก็สามารถทำการลงปลั๊กอินได้เลยนะครับพอลงปลั๊กอินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเจอปลั๊กอิน Hollyland เนี่ยตรงนี้นะครับในหน้าปลั๊กอินอันขวาสุดนะครับให้เรากด enable นะครับผมแต่ว่าก่อนจะกด enable เนี่ยให้เราไปที่ Wi-Fi ก่อนครับก็คือเราต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi HLD 000D184 ก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็น Wi-Fi ของตัว Vcore นะครับพอเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเนี่ยให้ใส่รหัส1ถึง8นะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้เลยนะครับแล้วก็มากด enable ตรงนี้ครับกด enable ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นหน้าต่างอย่างเงี้ยแปลว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นขึ้นเป็นอะไรเตือนเนี่ยส่วนมากณตรงนี้มันจะขึ้นว่า System ไม่ให้ลงก็คือแน่นอนครับเราก็ต้องไปที่ Security แล้วก็มาที่ private ตรงนี้ครับแล้วก็ กด Open Anyway เหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เราลงปลั๊กอินเลยนะครับพอกดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็มาตรงนี้ครับผม Connect Vcore ครับผม กด Connect Vcore ขึ้นอันนี้ Confirm Connect แล้วนะครับพอเราทำเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ Library นะครับผมแล้วก็สร้าง section ใหม่นะครับบวก1เข้าไปนะครับ new section นะครับตรงนี้แล้วเราก็สร้างชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาเลยครับแล้วผมก็เซฟไปที่ desktop นะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าให้เซฟไปที่ไหนนะครับผมเลือกไปที่ desktop นะครับตรงนี้แล้วกดโอเคพอทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดถ่ายดูนะครับไม่มีสายต่อนะเนี่ยปกติเวลาผมถ่ายผมต้องมีสายเนี่ย5 เมตรเนี่ยออกมานะแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะครับใช้ Vcore ได้เลยนะอันนี้ผมถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะเพราะฉะนั้นจะใช้เวลานานหน่อยนะซึ่งผมลอง test แล้วเนี่ยตอนนั้นผมใช้เวลาประมาณ 8 วินะต่อไฟล์ RAW 1 ไฟล์นะครับกล้อง Sony A74 เนี่ยก็คือ 33 ล้านพิกเซลมีความใหญ่ของไฟล์อยู่พอสมควรนะครับโอเคครับผมรูปมาแล้วนะครับก็ได้มาประมาณนี้โอเค ครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองกดดูทีเดี๋ยวเราลองมานับดูครับว่าได้กี่วินะอ่ะกดครับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค ประมาณ 8 วิหน่อยๆนะครับ นี่ก็จะได้มาประมาณนี้เลย ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ไม่เอาไฟล์ RAW แล้ว ผมจะลองเป็น JPEG ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไฟล์ RAW รอ 8 วิเนี่ย ก็คืออาจจะนานไปหน่อยนะ ผมจะลองใช้เป็น JPEG ดูนะครับ แล้วลองดูซิว่าเป็นไงนะ ลองใหม่ครับ ปั๊บ อ่ะ 1 2 อ้าว JPEG เข้าแล้ว ไวมาก เนี่ยพอเป็น JPEG เนี่ย คือโอเคเลยครับ กดปุ๊บ เข้าเลย กดปุ๊บ เข้าประมาณ 1-2 วินะ ประมาณวิครึ่งไม่ถึง 2 วิ ถ้าเกิดทำงานอย่างเงี้ยถือว่าโอเคครับผมก็คือใช้ JPEG เนี่ยเป็น preview โยนเข้า Capture One นะครับ แล้วก็เก็บไฟล์ RAW มาทำทีหลังในกล้องนะครับผมอย่างเงี้ยคือถือว่าใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดใช้ไฟล์ RAW โยนเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือแน่นอนครับอยู่หน้างานแล้วก็ยิงยิงยิงไปส่ง JPEG เข้ามาที่กล้องให้ลูกค้าเลือกว่าจะ retouch รูปไหน แล้วเราค่อยดึงไฟล์ RAW จากกล้องเนี่ยมา retouch ส่งลูกค้าอีกทีหนึ่งซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่า work เลยนะแบบนี้น่าจะไม่ต้องใช้สายแล้ว แบบนี้ถือว่าโอเคเลยครับ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ unbox แล้วก็รีวิวคร่าวๆสำหรับการใช้งาน Hollyland Vcore ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าความสามารถเนี่ยก็คือเปลี่ยนมือถือของเราเนี่ยให้เป็นมอนิเตอร์ดีๆได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถส่งภาพนิ่งเนี่ยเข้าไปยัง Capture One ได้อีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับตัวเล็กๆแค่นี้ ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 7,490 บาท ก็ไปตามกันได้ที่ The Digital STM นะครับผมก็สำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ